นั่นแฮงเก่านะ
นี่แฮงเก่าเหรอ
ลูกสาวบอก
แจกา
แม่แล้ว
แฮงเก่าผมว่า
รถหมาเป็นมัน
ก็ปิดขวดไว้ดิ เอาเปรียบกั๋นนะ มันยกสักเดียวนี่ เรา
เราไห
เราน่ะ
ขวดน้ำของนั่นเราเนี่ย
พอจะได้เสียได้ไหม
ขอได้ที่สองกันเด้อ
ขอจะเสียได้ไหม
เหี่ยวไหนได้เลย เข้าใจกับพังเลย เรียกพญา
เต้นก็เต้นได้
ได้เลย
เกี่ยวกั๋น ได้ เออ เนาะ ตอนนี้พวกเนี่ย ตอนลำปางเนี่ยเนาะ
ทำเนาะ
ทำเลย ทำเลย
หลายห้ามไปเข้าเลย นอกไปก็เลย
รับประตูน
บ้านสองบ้านบ่อ
เถิงตะกอนครับ นี่มีงานศพ สองศพนี่ครับ
อุ้ย
เวลากิ๋นเหล้าเราบ่ดีมันเกิด ถ้าเกิดเราปุ๊บ เขาจะยาก เขาต้องแม่นนักอยู่
สองศพครับ คนเฒ่าอายุ 60 ป๋าย วันนี้มางานขาวดำครับ ป่าจ๊านี่ ต๋ายพร้อมกั๋นนะ ร้องนะ ตัดสินใจ๋ลงเพลงเนาะ เพลงแน่ โอ้ย คุณพ่อ วันนี้
ก็ต้องเอา ร่างกายก็ต้องเป็นเฒ่า ไผเผาแน่พ่อจ๋า
ตายแน่นะ
จิ้น
ใจคนหัวบ่เน้น ลุงสุขพอขึ้นสู่เมรุ ชีวิตของเณรแสนเศร้า
ผ่านมา
วันนี้
ใส่ก่อนนั่นแหละ
ร่างกายก็ต้องเป็นเฒ่า
ไผเผาแน่พ่อจ๋า
กลับบ้านนะ
เดี๋ยวมันล่ำไป ไปจับมา
สิ้นลมโหนะ
ลมโห
จบแล้วเนี่ย มันจบแล้ว จบแล้วก็หัวมันขึ้นต๋อนนั้น
แม่น แม่น แม่น
ในหั้น
มันใก้จบ
มันใก้จบ สิ้นลมโหลมใจนะ ลุงปก มึงจะเบาลุงมาหื้อเขาฟังนะ
ฟังไปหาป้าแจ้งก่อน
นี่แม่